เมื่อวันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้าง ระบบประปา เพื่อสนับสนุนหน่วยทหารชายแดน ณ ปราสาทตาควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำ ช่วยให้หน่วยทหารชายแดน มีน้ำสะอาดเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภค เสริมขวัญกำลังใจให้กำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่ชายแดนห่างไกล การลงพื้นที่ครั้งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยทหารพัฒนา ที่ไม่เพียงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อชุมชน แต่ยังดูแลความเป็นอยู่ของทหารผู้เสียสละทุกนาย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ มุ่งมั่นพัฒนา เติมเต็มทุกชีวิต สร้างความมั่นคงทุกตารางนิ้วของชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่